สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มาพ้อกันครับจ่าเดือนยามแลงๆครับผม มื้อนี้ได้ส้มซี้นนะครับผม ส้มซี้นเพิ่นนำมาฝากนะครับ ผู้เฒ่ามาทางยโส มาเบิ่งนำกันนะครับ มื้อเช้านี่แกะเบิ่งแล้ว กำลังส้มพอดีพี่น้อง โอ้ เพิ่นห่อเองนะครับผม โอ้ ห่อใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับผม กำลังเป็นตากิน โอ้ หอมขนาด อ้าว ปูลงเบิ่ง บรรยากาศฝนตกนะครับ ปอกแปกปอกแปกอยู่ ห่อเพิ่นห่ออีกนะครับผม ตุปุติปิอยู่พี่น้อง โอ้ ฝนตก กลางเว็นนี่แดดเปรี้ยงๆ โอ้ คักขนาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกัน ห่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมแกะสามห่อ เดี๋ยวกินบ่เบิด พอดีเป็นครับพี่น้อง ส้มซี้นเด้อ นี่ว่าส้มเนื้อเนาะ แนวแกล้มกับพริก พริกดิบนี่พี่น้อง กระเทียม เห็นบ่ครับ โอ้ พื้นที่ก็บ่อันนี้เนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อยากเห็นใกล้ๆนะ จะได้ฮู้รสชาติความแซ่บ ข้าวเหนียว มาครับ คำแรกแหกหมาน แซ่บๆนำกันนะครับพี่น้อง ใส่พริกดิบ โอ้ มาครับ ใส่กันเลยทีนี้ ใส่ซิมเบิ่งละคำหนึ่งหั่นนี่ คักขนาดพี่น้อง บรรยากาศแลงๆ นะครับ นี่ครับผม มาข้าวแลงกันครับผม แซ่บๆ ส้ม โอ้ แซ่บนะพี่น้องเอ้ย มาครับ มันเป็นอาหารอีสานที่เป็นเมนูโปรดนะครับพี่น้อง ได้ยินเสียงฝนตกบ่พี่น้อง ปอกแป๊กปอกแป๊ก ครับ ส้มห่อเองพี่น้อง แค้นเข่า ขออนุญาตนะพี่น้อง ข้าวเหนียวเป็นแนวนี้แหละ ต้องลองคอก่อน โอ้ ไก่ก็ได้ เจอลูกโดดเข้าไปดอกหนึ่งหั่นนี่ โอ้ แต่ครับ เป็นมืดๆ นะพี่น้อง ประมาณ 4-5 โมงแลง ธรรมดามันมืดแล้ว ฝนตกมันเลยครึ้ม มันก็เลยอยากมืดๆ โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง มาเด้อครับ มาแซ่บจ่าเดือน ส้มมาจากยโสธร เพิ่นมาฝากผู้เฒ่า เพิ่นคั้นเองครับ บ่ได้ซื้อ ของฝากของต้อนเพิ่น อาหารอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บ บ่เบื่อ ใส่เทียม โอ้เผ็ด น่าใส่สองคำหูเผ็ด สิเน้นเนื้อได้หลายเข่าหน่อยๆ จังแซ่บ หอมขนาด โอ้ เผ็ดพี่น้อง โอ้ย บ่เป็นหยัง มีแนวแก้มอยู่ เผ็ดก็ได้ กล้วยเสี้ยวมาหอยไว้ให้ เป็นยาแก้เผ็ด เฮ็ดเป็นผักก็ได้พี่น้อง แต่วิธีแก้เผ็ด เผ็ดในหนึ่งปุ๊บ กินกล้วยหายปั๊บ แต่มื้อนี้มากินส้มครับพี่น้อง พอไปเลี้ยงงัวยามฝนตกนี่ ขึ้นกินต้นไม้พี่น้อง จะเข้าจ่าเดือนไปเลี้ยงงัว ฝนตกดีดี ช่วงสิเข้าตุลาครับ สิปลายฝนต้นหนาวพี่น้อง ทางบ้านเฮาเป็นไงเนาะ เมื่อเอาหันนี่มันเน่าขนาด ทางไฮ่มันเดือดร้อนขนาดพี่น้องเอ้ย มันกำลัง 4-5 เดือน ต้องฮื้อก่อน เอามันออก เพราะมันจะเน่าเบิดไว้จักบาท แต่ก็เป็นผลดีต่อนาข้าว แต่นาข้าวแรกๆ ฝนมันเสือกบ่ตกนะครับ เกษตรกรหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน กินส้มเนื้อส้มซี้นเนี่ยก็เพื่อให้บรรยากาศเอามาฝากพี่ตอนน้องที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ในเมืองหน้าที่ อันนี้มาฝากพี่ตอนน้องให้เห็นบรรยากาศนะครับ อยากให้ลิ้มรสนำอยู่ครับ ว่าความเป็นอีสานเป็นแนวใด คนบ้านเฮาคือบ้านเฮานะครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อสำหรับผู้ใดบ่กินดิบกินเนื้อกินหยังก็แล้ว นี่มันเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานครับผม แซ่บ ความแซ่บมันก็สิอยู่ในตัวของมันนะครับ ส้มซี้นส้มเนื้อ ฝากกดไลค์กดแชร์จ่าเดือนนะครับผม เพื่อสิเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะครับ จ่าเดือนก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่รับชมคลิปของจ่าเดือนมาตลอดครับผม ที่ผลักดันจ่าเดือน จ่าเดือนก็บ่มีหยังหลายครับ จ่าเดือนก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน จงมีสุขภาพแข็งแรง บ่ว่าสิอยู่ไสก็แล้วแต่นะครับ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาหรือว่าเกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควายในตอนนี้ก็กินข้าวแล้วข้าวแลงครับ ขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับนะครับ บ่ป่วยบ่เจ็บบ่ไข้ สุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คน พ้อกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับมื้อนี้จ่าเดือนก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม จ่าเดือนก็บ่มีหยังหลายครับ จ่าเดือนขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับ